เอา มึงเอา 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 ไป <laughs> ไป เอา ไป ไป ไปแล้ว เร็ว หากบหาเขียดกินมึง กินข้าวไม่ดี มึงหากบหาเขียด ไม่พอหากินไก่อีกทีนี้ โอ้ ตามล่ามัน ไปแล้ว ทุ่งลาเวนเดอร์ของมึงเนี่ย เป็นชั่วโมงแล้ว ให้วิ่งเนี่ย พอ เอา เอา นี่หากบหาเขียดกินหรือไง หืม แล้ว เช้า มันมาแล้ว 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 เอา หาอะไรกินเลยทีนี้ เอา เอา มึงเอา เอา มึงเอาเข้าไป เอา เอา มึงเอา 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 ไป ไป เอา ไป ลงมาเร็ว ขึ้นถนนแล้ว
Oh no!
ไป อาบน้ำประมาณ 1 ชั่วโมงพอ เพราะว่ามึงไปเล่นนาน กี่เดือนแล้วที่มึงไม่ไปเล่นขี้ตม <laughs> ขี้ตมชอบจริงๆ ขี้ตมมึงนี่ มักแฮง ไม่ต้อง
Okay.
ไปอย่างเดียวบอก ไปมาอย่างเดียว
อาบน้ำมันนิ่ง คุณรู้สึกยังไงครับ ที่คุณไปลุยทุ่งลาเวนเดอร์ขี้ตมมา ฮะ ข้าวเจ้า คุณรู้สึกยังไงครับ หืม ชอบไหม ฮะเจ้า นิ่งเชียวมึงทีนี้ แฮ่งไปลุยเลยว่า ลุยแบบคลองน้ำอ่ะ มักแบบนี้ ลุยคลองน้ำนี่ มักหลาย ขี้ตมมา
ขี้ตม
ไปหากบหาเขียดกินอีกต่างหาก ใครมีลูกสาวกรุณามาหา ติดต่อมาหาข้าวเจ้าด่วน ข้าวเจ้าอยากมีเมียแล้ว ใช่ไหมเจ้า ฮะ ต้องการเมียแล้วใช่ไหม 3 ปี 8 เดือน สุดๆ แล้ว เมีย
จะไปเอาไผเป็นเมีย บอกข้าวเหนียว มา
ฮะ
ให้นะบอกเขาจะ
รอแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ซ้าย ขวา แท็กบน โอเค โอ้ ขอมืออีก ซ้าย ขวา ขวาล่ะ อีกข้างนึง นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง